ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กันในเกม Among Us หรือเกมตัวละ ฮะ เขามาเกิดตรงนี้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ใครคุยอะไรกันเนี่ยเขาคุยอะไรกันน่ะ ดัง ใครเขาน่าจะทะเลาะกัน เกี่ยวกับที่เพิ่งจะเล่นเมื่อกี้กับ อันนี้ก็แล้วกันแล้วเปลี่ยนเป็นสีนี้ เอ๊ะหรือเอาสีส้มดีกว่าสีส้ม สีแดงไม่ใช่ หมดนี้นี่แหละดีสุด ยังไม่ทันได้ไปดูสัตว์เลี้ยงเลย ไม่ได้เล่นนานก็เลยไม่ค่อยชิน เล่นในจอยนะ เล่นในจอยนะนี่คือเล่นในจอยแต่ใช้หมวกเก่า ไม่เชื่อดูนะ เดี๋ยวนะขอไปเปลี่ยนหมวก โอเค นั่นหมวกจอยที่แท้จริง นี่คือเล่นใน Nintendo นะ Nintendo จะเล่น ยากมาก เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าโอเค คอยดูง่ายหน่อยแล้วตรงเนี้ย โอเคปะ นี่เจ้าของห้องอย่าฆ่าผมนะ เจ๊ก็ด้วยเจ้าน้ำเงิน มันน่าจะคล้ายกับไอเกมนั้นที่ผมเล่นแล้วโตะ ก็คือแบบหัวร้อนมา แป๊บหนึ่งครับ โอเคมีขึ้นมาตรงนี้ด้วย ปะ วัด S R เขาไม่ต้อง งั้น skip ก็แล้วกัน ยังไม่ได้ skip เลยเขาก็โหวต skip กันก่อนแล้วนะ คือเล่นในจอยเล่นยากมากเดินยากมาก แต่ ไม่รู้ว่าจะเล่นเนี้ย มันเล่นยากกว่าในจอยในนั้นอีกนะเนี่ย มันโคตรยาก ต่อยังไงวะ ลืมละ อ๋อ อึด อึดจึ๊บ อืดเอาอึดโอเค อืด อึดโอเค ปะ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  นายขึ้นไปมา แป๊บนึง แป๊บปิดขอเล่นตาให้จบก่อนครับ เฮ้ย แกหรือเปล่าเจ้าเขียว ไม่ใช่พอต่อเสร็จ พอเปิดหน้าออกมาปุ๊บตายเลยนะ เล่น ยากนะ เล่นใน Nintendo 9 9 7 1 4 8 8 8ใกล้ไปแล้ว Nintendo สวัสดีค่ะ โอ้มีปียิงปืนนี่นะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพตอนที่ โอ้ยยังดาวน์โหลดไฟล์ไม่เสร็จเลย ก็ค่าอย่างเร็วครับท่านผู้ชม แล้วคือหลุดเลย ไม่คืออะไร เฮ้ยไม่ให้เข้าด้วย ทำไมมันมีแต่เซิร์ฟเวอร์ คือการหายากห้องใน Nintendo หายากก็คือหาระบบหาห้องอย่างเน่า นี่ รู้แล้วทำไมเขาเดินแล้วตัวมัน สั่น แบบลื่นๆก็อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเล่นอีก สองตาโอ้ ได้ไปดิบูสเตอร์แล้วในที่สุด
นอนดีๆสิลูกไหนอะวัว
โอเค นี่ไงดีสุดแล้ว
เดี๋ยว
เราไม่ควรที่จะคิว โอ้โหเพื่อนปิดไฟ เฮ้ยปิดไฟอย่างเร็วเลย คือยังไม่ได้ฆ่าสักคิวหนึ่งก็ เพื่อน นายคิวยังเนี่ยโอ้โห
เพราะเรา
ปิดห้อง
ไปเล่นเกมกันป้า
แล้วเดี๋ยวเราก็รอปิดไฟเลยปิดไฟปุ๊บปิดประตูคาบแล้วก็ลงท่อ ยังไม่ทันได้คิวเลยเล่นใน Nintendo เล่นอย่างยากใน Nintendo ปิดหมด โอ้เพื่อนเข้ามาทำไมเนี่ย นายจะเข้ามาทำไมหรอ ไม่เราไปบอกเพื่อนนะ เฮ้ยใจเพื่อน ลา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  เอาเจอกับก่อนกำลังจะตัด Nintendo เล่นยากมากจริงๆ แล้วคือตายไปแล้วคนหนึ่งก็คือเพื่อนเราค่ะ พิ
เนี่ยค่ะ
มพ์ยากมาก พิมพ์ยากจริงโอ เค
โรตีอะทุกทุกโรตีอะมาทุกทุก โรตี โรตีค่ะโรตีค่ะ
อยู่ไหนวะสีชมพู
โรตี
ตาเราโคตรถั่วเลยเหรอ <laughs> ตาโคตรถั่ว
มาแล้วครับโรตีจริงๆครับ
ชีดเฟกทาร์
แล้วนะครับวันนี้
ใครเฟกทาร์
โรตีทุกทุก โรตี
อาฮ่าโดนแต่ว่าเราไม่ได้เป็นชีนะ
โรตีถูก
หาห้องอื่นเถอะ โอเคแล้วก็เข้ามากันแล้วนะครับ อุ้ยมันจะวิ่งเร็วกันไปไหนเนี่ย ไง นินจาฟาเวอร์ โอ้โห ออกเลยเหมือนโกหกอ่ะ เมื่อไหร่เราจะได้ หุบปากไปเลยสตรีม ถ้ามีคน หวังว่าจะไม่มีใครเป็น วอเตอร์กีนนะ มันจะได้ไม่มีคนมันบักเหมือนกับผมไง โอ้โหนินจาหน้ากากเดียวกันดิ โอ้โห ออกกระหน่ำ ซาร่า impostor ชื่อแบบนี้เขาให้เข้ามาด้วย ทำไมหน้ากากเดียวกันเต็ม เปลี่ยนหน้าหน่อยละกัน กด Q เหรอ อ๋อ โหทำไมต้องหน้ากากเดียวกันด้วยวันเนี้ย ไม่ตรงนี้เถอะ ไปตรงนี้ดีกว่า สตาร์ทใช่ สตาร์ทเลย TikTok ใครชื่อ TikTok แล้วคือจะไม่ได้เป็นใช่ไหม ได้เป็นติดกันสองรอบแล้วนะชื่อเฮนรี่เนี่ย ดีจริง ชื่อเฮนรี่คือชื่อ โหด
ไข่มุก เอาใหญ่ใช่ไหมคะโรตี
ตึกเอ๊ะไป ลุย
ใหญ่
ไม่ยากมาก ตอนนี้ก็เป็นมาเป็น ฟิต ฮาร์ด
พี่หนู
โอเค เฮ้ย ไม่ทันมัน โอ้โหนี่เจอโคตรเร็วศพ ใครเจอ เพื่อนอย่า report นะโอเค เว้ ฮอสแวร์ ใช่ แค่คำว่าใช่นี่คือพิมพ์เร็วมาก อะไรอ่ะ
กระทุย อ่ะ
ดิสมูฟ
รีบเอาออกให้เร็วที่สุด โอเค
Y E S ใช่
มาปิดไฟ โหยจังหวะฆ่าน้อยมากเลยอะทุกคน จังหวะฆ่าน้อยมากเลยนะคะ
หุบปากไป เราเข้าข้างม่วง ก็พอเดี๋ยวถ้าเราโหวตปุ๊บปุ๊บโอเค ก็จะเหลือหมดแล้วคือเขาทำไมต้องเอาแท็กมานิดเดียวด้วยอ่ะแป๊บเดียวไปครึ่งหนึ่งมันนะรอ ว่าคือ แกะจิ๊บจิ๊บโอเคตูด เราก็จะ เหลือ 1 2 3 4 5 6 7ก็
อุ้ย
double kill ก็จะเหลือประมาณ5คนแล้วก็คิวอีกคิวเดียวก็จะชนะแล้ว นั่นแหละชนะง่าย
โอเค
ไป <laughs> แค่นี้ก็โดนโหวตแล้ว
ตั้งค่าให้เป็นวงรีก่อนนะคะทุกคน
แค่นี้ก็โดนโหวตแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ double kill อีก2 kill แค่นี้แหละ
เราต้องรีบหั่นให้เร็วที่สุดเราต้องรีบหั่นกัน เละเนี่ยก็ต้องหั่นแล้วนะคะ โอ้ยรอด้วยดิ รอด้วยรออีกนาน เอ็น ถ้าเต็มเต็มตา โอ้โหอุตส่าห์ไว้ใจว่าเอ็นไม่ได้เป็นดี โหอะไร
คิวยัง เมื่อกี้มีคนมาแล้วทำไมนายไม่คิวล่ะเพื่อน เปิดไฟยังเนี่ย เปิดแล้วเวอร์เปิดโคตรเร็วเลย นี่ไงเพื่อน
พี่ได้เร็วคนเดียว
<laughs> ครูเมย์เปิดประตูไม่เป็นโอ้โห
เดินดีแต่พี่บางนะพี่ไปเข้ามาก็ไม่เหมือนกันเลย
เนี่ยเปิดอย่างเงี้ยเพื่อน เชี่ย
ไว้ใจว่าไม่ได้
นายจะคิวทำไมเพื่อน
คิว
โอ้ยกดปุ่มมันอีก
เขากดปุ่มเล่นกัน มานะคะ เอา อย่ามัวแต่เล่นตามเราอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด
Y O U
นะคะ
จุด U จุด
เฮ้ย
ไม่ ดู
ที่บ้าน ดูเฟรอบุยเซล
โอเค
ถึงจะไป เฮ้ยต้องตักตรงนี้ให้มัน
ก็ได้เชื่อเราจะต้องทำตามแผนเพื่อน ระวังแผนการอย่างนี้นะเจ้าดำ
อ๋อเล่นขายพิซซ่าดีกว่า
<laughs> อุตส่าห์ อยู่กันมานานแล้วนึกว่าจะ double kill ได้แต่ยังไม่ทันได้ double kill เพื่อนก็
เล่นขายพิซซ่า
ลอยละล่องไปแล้วอ่ะนะ แบ็ค โอเค โอเค ไม่มีใครสงสัยเราจริงดิ ปิดปากไปดิ พูดทำไม จะเช็ค โอ๊ย It's today What
สวัสดีค่ะพิซซ่าใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
ไม่ Not
ลูกมานี่มา
มี
ไม่
ต้องเถียงกับเขาให้เร็วว่ะ
โอเค โอเค ก็ เรา อัพซ่านะคะใส่หน้าอะไรคะ ซีฟู้ดค่ะโอเคค่ะ ซีฟู้ดนะคะซีฟู้ดค่ะซีฟู้ด ค่ะ
บาย
ค่ะ ค่ะ
บาย
ค่ะ
ไม่รอดถ้าเรา คือเราไม่น่าไปปกป้องสีดำเลยอ่ะ จริงไหม คุณผู้ชมเชื่อป่ะถ้าไปปกป้องสีดำก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
เราจะนวดแป้งก่อนนะคะคุณลูกค้า เราจะนวดแป้ง ให้มันและเราก็จะหั่นแป้งให้มันแบบมันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็หั่นให้และตรงนี้เราก็หั่นให้มันเป็นเลี้ยวๆ โอเคใครจะได้ทำเป็น ชิ้นเด็กเด็กใช้ไม่ ยังไม่เป็นค่ะแต่หนูก็ใช้เป็นค่ะ ถามจริงเด็กใช้ไม่เป็นจริง
ไอ้นูบ
โอ้ย ใช้ไม่เป็นนี่ ไม่เป็นนะคะหนู
โอเคเราก็มาอยู่กันในห้องเก่าแล้วเดี๋ยวตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วโอเคเราก็มาอยู่กันในห้องเดิมนะครับ
จะทิ้งขยะนะคะ โอเคค่ะอันไหนที่หมดเราก็ทิ้ง เราก็จะ โอ้เดี๋ยวเราต้อง นี่ มาเดี๋ยวหั่นเอง หั่นเองค่ะ แต่หั่นไม่เป็นนะระวังมีดด้วยนะมีดมันคม ก็เจ็บ
เอา5ทาร์กได้ไหมอะสีเขียว ใครคือเจ้าของห้องเนี่ยอยากรู้จริงๆ โอ้ยนี่มันหมวก
โอเค
ที่ต้องเติมมันไม่ได้นะ
โอเค พิซซ่าชิปป้องหนูกับ ให้เจ๊ จะให้ การแต่งหน้าแต่งตา
เดี๋ยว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 
แต่งหน้าแต่งตาก่อน
แกรนนี่
สตรอเบอรี่นะคะ
คิด ว่า ยะ
อย่าได้
คาเมคา คิด
เฮ้ย
อืม
เอาคุณพากันนั่งรอแบบ
ถ้าห้องนี้ไม่ไปสักทีเดี๋ยวเปลี่ยนห้องนะ
คริสต์มาสเลยนะคะ
ทำไมเขาไม่ไปกันสักทีวันนี้รอนานแล้วนะ XD ไปที่หลุดแน่เลย เล่นอย่างยาก โอลาฟ น่าอาจจะเป็นการที่ เหมือน เขาเล่นกันเป็น ถ้าห้องนี้ไม่ไป
เฮ้
หาห้องยากมาก มาใช้สิทธิ์กันบ้างดีกว่า เราคือเฮนรี่เดอะสติ๊กแมนที่เห็นว่าไม่ใส่เสื้อ ยังไม่ได้เติมเสื้อ เนี่ยไม่ได้เติมเลย โอเค คือแทบจะไม่ได้เป็นมิสเตอร์เลย เนี่ยได้เป็น crewmate แล้ว ไปสองรอบติดกันแต่เหมือนเขาใช้โปรกันนะครับ Nintendo Switch เนี่ย ง่าย เจอทักพอดี
ไม่
มีรูดบัตรปะเนี่ย What the freaky พิมพ์ว่า what พิมพ์ว่า W มันก็ขึ้น what ให้เลย
ด้วย นั่นไง พิซซ่าตก
อู้
เลยเลยนะคะ
ห้องไฟเลยเหรอโอ้โห ฆ่าปิดปากในห้องไฟ อ่ะใครออก คนที่โดนฆ่าออกไปแล้ว โอเค โอเค orange
อืม
โอเค ถ้าพิมพ์คำว่าโอเคจะพิมพ์ง่ายหน่อย น่าจะเป็นสีส้มแน่เลย ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะ โอเค อีกคนเดียวละ เล่นง่าย impostor เล่นยากแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนโอเค เป็นอย่างนี้ คืออันนี้ไปเอาปุ่ม คือไปก๊อปปุ่มมาจาก นี่นะโทรศัพท์ ถ้าไม่ใช้จอเล่นยากมากจริงๆ เอ้า ออกทำไมอ่ะกำลังจะให้ดู61844โอ้ยเราแพ้แน่โอ้โห ว่าเลย <laughs> เฮ้ยแพ้